สวัสดีค่ะวันนี้
แม่ติ้ม
ไม่ยิ้ม
กับน้องออโต้
ตับน้องออโต้
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ วันนี้เราจะมาทำ
เราจะมาทำวุ้นเส้นเลยค่ะ
วุ้นสตรอเบอรี่ค่ะ เย้ ก็จะมีผงวุ้นนะคะ
ไม่ใช่
ผงวุ้นเราละลายในน้ำร้อนแล้ว อันนี้ต้องอยู่ใกล้มือผู้ใหญ่นะคะ
อืม
เดี๋ยวจะร้อน ร้อนไหมน้องออโต้จับดูสิ ให้คุณแม่พาทำโอเคไหมคะ
คุณแม่มาห้าม
ใช่ อ่าน้องออโต้คนๆเลยค่ะ คนๆให้ผงวุ้นละลายในน้ำร้อนนะคะ <coughs> อ่ะคุณแม่จะช่วยตัวนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น
แล้ว ตอนสบายจะไปเป็น
เม็ดแมงลักค่ะ
แม่แม่รับค่ะ
อ่า ตักใส่เลยค่ะ โอเค ว้าว ตักใส่อีกค่ะ ว้าว อ่ะ คนๆเลย สวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้ระวังนะคะ ระวังตัว เสร็จแล้ว อ่ะ มันไม่ใช่ให้เยอะๆเลย ดีกว่านะ เชฟ เชฟ อ่ะ น้องออโต้คนๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ระวังระวังค่ะลูก ค่อยๆคนๆมันร้อน น้องออโต้ตั้งใจมากเลย โอเคค่ะ แก้วนี้ ค่อยๆจับนะคะ มันร้อน แก้วนี้เราจะเอามาใส่นมกันค่ะ
แม่ใส่นมให้ดัง
เดี๋ยวคุณแม่บีบนมให้นะคะ
เดี๋ยวบีบนมให้ค่ะ
เดี๋ยวน้องออโต้คนค่ะ ว้าว ชึบ เสร็จแล้วค่ะ
คุณแม่ คุณแม่
ค่ะน้อง คนๆเลยค่ะ โอ้โห ออกเป็นสีอะไรเนี่ย
แม่สีม่วงเลย
ว้าว เป็นสีพิงค์เลยค่ะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเย็นนะคะ
โอเค
โอเค เราจะมาผสม
อืม
ผงน้ำวุ้นกับน้ำเย็นนะคะให้
โอเค
ให้ผสมกันค่ะ
เริ่มต้นน้องออโต้เทก่อน เทครึ่งหนึ่งโอเคค่ะ พอแล้วมันร้อน ต่อไปเราจะมาเทน้ำเย็นค่ะ โอเคค่ะ ว้าว
แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ ให้เย็น ต่อไปวุ้นตัวนี้
เราไปวนตรงนี้
เดี๋ยวคุณแม่ใส่
คุณไม่ใส่เอง
วุ้นตัวนี้เทน้ำเย็นใส่แล้ว
เทน้ำเย็นใส่แล้ว
พักทิ้งไว้ค่ะ
ปักทิ้งไว้ค่ะ
ตัวนี้เป็นสีพิงค์ค่ะ
เทสีกรีนค่ะ
แต่เป็นรสสตรอเบอรี่เหมือนกันเลยนะคะ
เรา เราจะไปที่หมุนกันครับ
อืม
กินสตรอเบอรี่
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนม
มันจะไม่มีนมวันนี้มีนม
โอเคค่ะ คนๆเลยค่ะ ออโต้
มอมี
ค่ะ
มอมีทมห้องได้
อืม เดี๋ยวคุณแม่เอาน้ำมาเติมให้ค่ะ อ่ะ คนๆรอนะคะ ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูซิ วางไว้ค่ะ อันนี้น้ำร้อนนะคะ
อืม นี่
เพื่อนๆต้องอยู่ใกล้ผู้ใหญ่นะคะ ก่อนจะเท โอเค ตัวนี้พักไว้ก่อน อ่ะ ตัวนี้น้องออโต้คนๆค่ะ อุ้ยระวังร้อนลูก คนๆเลย ร้อนไหม
โม
อ่าอ่าเย้
อาวัน
โอเคค่ะ เอาไว้
อา วันอาวันแก้ว
ทิ้งไว้ห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็เป็นวุ้นแล้วนะคะ ไหนเอาให้เพื่อนๆดูซิ นี่ไหนอีกสีหนึ่ง สีพิงค์เป็นสองสีนะ โชว์สองอันเลยค่ะ เย้ เดี๋ยวนี้เราจะมาชิมรสกันค่ะ
โอเค
ว่าจะเป็นยังไง เอาให้เพื่อนๆดูซิเป็นวุ้นไหม
นี่เบมูน
เฮ้ย เป็นวุ้นเลยค่ะ เทไม่ออกเลย ตัวนี้ด้วย เย้ เอามาชิมรสสีชมพูกันก่อน เป็นไงบ้างคะ <laughs> ไหนหมูมีตักให้ โอ้ เพื่อนๆดูสิ เย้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  โอ้ อะค่ะ Open your mouth เลย คำใหญ่ๆเลย อร่อย เป็นไง ยัมมี่ เรามาชิมสีนี้ดูค่ะ มีเม็ดแมงลักด้วย คล้ายๆสตรอเบอรี่เลยค่ะ อย่างเงี้ยเลย one two three คำใหญ่ โอ้โห เปรี้ยวไหมลูก
ไปกลมเบี้ยว
โอ้โห หนูชอบรสไหนคะ สองรสนี้หนูชอบตัวไหน
ชอบสีเพลง
อ๋อ ชอบสีพิงค์
อืมอืม
อุ้ย
อื
น่าอร่อยไหมคะ
ม
คำใหญ่เลยเหรอ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ
อืม อืม
โอ้ วันนี้ออโต้ขอตัวไปกินวุ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย